ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู้ขู่สุคนค่ะพี่น้อง เพจดัง เอฟ ซี ตัวยง โพสต์รัวๆบทแม่ที่ดีทำแบบนี้มาตลอด เอฟ ซี ทวงถามขอภาพประกอบ กับอีกโพสต์ล่าสุดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเลดี้โพสต์บอกว่า พวกตรูนั่งเฝ้าไลฟ์เขาทุกวันอีดอกเอาอะไรมาผัวไปเที่ยวยังไม่กลับเมียต้องเลี้ยงลูกเอง กูบอกเลย ถ้ามันได้เลี้ยงลูกเองสภาพคนเป็นแม่มันโทรมกว่านี้เยอะ เลี้ยงลูกเองยังไงเรื่องง่ายๆยังทำไม่เป็นนี่คือสองโพสต์เกี่ยวกับบทบาทของความเป็นแม่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพร่ำรำพันถึงความยากลำบากแล้วก็บอกว่าผัวนั้นไปเที่ยวตัวเองได้เลี้ยงลูกนะคะพี่น้อง แล้วก็แคปข้อความของ คนคนหนึ่งมาเราไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะเพจเพิ่นบังปิดบังชื่อเอาไว้ ที่เขียน ข้อความบอกว่า ไปรำกลับมาเหนื่อยๆต้องมาเลี้ยงลูกต่อผัวไปเที่ยวยังไม่กลับมา บางวันเหนื่อยมากนะคะพี่น้องต้องให้ป้าแจ๋วกับลุงเคนดูแลวันไหนออกไปงานทั้งคู่ กลับมาก็ช่วยกันดูแลลูกก่อนถึงได้นอน วันไหนผัวไม่ได้ไปถึงได้เลี้ยงลูกและดูแลลูกนางได้พักผ่อนนิดหน่อย ตื่นมาก็เลี้ยงและก็ดูแลลูกช่วยกันติดตามนางตลอดเด้อจ้า ไผติดตามไผก็ต้องเป็น เอฟ ซี ของฝากฟัง นางเอกสาวหมอลำแม่นบ่ค่ะพี่น้องจังสิได้แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์แบบนี้ เลดี้พรทิพย์เพิ่นตัดเอาคอมเมนต์นี้มาว่า เหมือนนางเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวผัวหนีเที่ยว บางวันที่ไม่มีเขาก็ต้องให้ป้าแจ๋วลุงเคน ดูแล บางวันที่อยู่ด้วยกันก็จะได้ช่วยเลี้ยงดูลูกมันฟังดูแล้วเหมือนบทบาทของความเป็นแม่ผู้รับผิดชอบเลี้ยงดูลูกเนี่ย ยิ่งใหญ่แล้วก็หนักอึ้งอยู่คนเดียวประมาณนั้นไหม เลดี้ก็เลยขึ้นแคปชั่นโพสต์นี้บอกว่า พวกกูนั่งเฝ้าไลฟ์อยู่ทุกวันเนี่ยนะคะพี่น้องเอาอะไรมาผัวไปเที่ยวจ๊ะนะคะพี่น้องมาเบิงขอคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับแสดงความคิดเห็นอย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเพิ่นติดตามมาตลอดเวียกงานของเพิ่นก็คือติดตามศิลปินที่เพิ่นฮักเพิ่นชอบเพราะฉะนั้นบ่แผ่วค่ะพี่น้องทุกบทบาททุกช่วงระยะเวลาจังบอดบีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เล่าไลฟ์สดตลอดการไลฟ์สดมันคือหลักฐานร่องรอยที่ให้ได้รู้ถึง กิจวัตรประจำวันความเป็นไปเป็นมาว่าเขาว่างขนาดไหนจึงได้ไปเที่ยว ท่านนี้บอกว่าอีตาบอดใจมะรึงบอดแล้วใจยังบอดอีกตาบอดแล้วยังใจบอดอีก ท่านนี้ก็บอกว่า เห็นแต่ผัวนะเลี้ยงตลอดเลยตีหนึ่งตีสองยังอุ้มลูกทั่วบ้านเลยอีพ่อน่ะมีแต่อีแม่นอนหลับสบายปุ๋ยมีครั้งหนึ่งเพิ่นบอกว่า อ่าอย่าน้องนายตายอย่าไปกวนแม่นะแม่กลับมาเหนื่อยๆให้แม่นอนให้นั่งนอนพี่น้องแล้วก็เว้าอยู่พี่น้องไม่มีเวลาไปหาผัวน้อยทุกคืนเฝ้าคอยผัวน้อยจะโทรกลับมาร้องเพลงเด้อนะคะพี่น้องจ้าคันสิยากนำลูกเหนื่อยนำงานปานนั้น กะคงสิบ่มีเวลาไปหาพลังบวกดอกเนาะนะคะพี่น้อง ท่านนี้บอกสตอมาเป็นสวนขออนุญาตหัวเราะเด้อให้ข่อยหัวซะเถาะ เลี้ยงลูกวันเดียวแอบพาลูกไปตัดผมหลุดมาแต่ทางใดอีกเนาะยายอันนี้จังแม่นหมู่เจ้าบ่กินข้าวบ่กินปลามีเวลาเนาะเลยไปหาพลังบวกได้โอ้ยเนาะเห็นแต่ ล่ำมาเมื่อยๆหลายๆจะได้แยกห้องนอนกับลูกกับผัวด้วยจ้าเพิ่นว่า ตาอยากหัวเนาะ เอฟ ซี สมองไหลทั้งหลายก็ได้จักอีหยังนะเหนื่อยแบบใดคือได้ไปหาพลังบวกจ้าสาวท่านนี้ก็บอกโลกเขาเห็นนะอย่าปากเป็นปากแปรมันมีคลิปหนึ่งที่ผัวอุ้มลูกกินข้าวมือเดียวเลยล่ะนะผัวให้หยิบไข่ต้มมาให้มันหยิบมาแล้วบอกอยากกินก็ปอกเองเห็นนะคะพี่น้องตอนนี้เฮ็ดกับข้าวให้ผัวใหม่ฉ่ำเลย ท่านนี้ก็บอกว่าทำกับข้าวก็ยังชั่วแต่นี่ ป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดเหงื่อเช็ดไคลให้อีกหน่อยก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะที่กับลูกนั้นนะแม่บ่ได้ใส่ใจปานนี้เลยข่อยขอหัวซะเถาะเฮ็ดหยังกับโพดโพนะคะพี่น้อง โหเลี้ยงลูกเหนื่อยมากเห็นแต่แต่งตัวสวยใส่หมวกกิ๊บเก๋ใส่หูฟังเหน็บหูตลอดนะ ทำไมเขาไม่คิดถึงลูกตอนโตที่เขาจะไล่อ่านข้อคอมเมนต์หลุดออกมาจากไหนจ้ายายถามหน่อยตลกมากผัวก็นำไปทุกงานเมื่อยกับเมื่อยคือกันกลับมาบ้านกับกลับมาคือกันนะคะพี่น้องต้องช่วยกันดูแลถูกแล้วแต่นี่เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ มีกิจกรรมกับลูกอาบน้ำป้อนข้าวหวีผมสระผมอันนี้เห็นมาตลอดติดตามมาตลอดยังติดตาเลยค่ะนางพูดแบบนั้นได้ยังไงพ่อของลูกทำให้กินดูแลอย่างดีประเคนให้ทั้งน้ำท่าอาหารแต่อยู่กับผัวใหม่ทำให้เขากินตลอดไม่เข้าใจนะเสิร์ฟหมดเห็นเห็นกันอยู่ข้อแตกต่างยังไงก็ดูเอา ไม่เชื่อคำพูดแต่เชื่อตาของตัวเองนี่แหละนะการแสดงออกของผู้ใหญ่บ้านที่มีต่อลูกๆมัน เป็นความจริงใจใครๆก็สัมผัสได้ นางจะบอก เอฟ ซี แบบนั้นเหรออ่ามันมโนเลี้ยงลูกไปมั้ง ใดๆถ้าบอกว่าได้เลี้ยงลูกจริงๆขอภาพประกอบจ้า ตอนมีลูกนะพ่อของเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า เองนะเขาช่วยกันทำมาหากินเขาไลฟ์สดขายของเขาเลี้ยงลูกเขาทำอาหารให้เขาเสิร์ฟข้าวปลาอาหารให้นางมีหน้าที่ไปรำแถมไม่รบกวนเวลาที่เลิกงานมาให้นางพักผ่อนเต็มที่เราก็เห็นเห็นอยู่เลี้ยงลูกคือหลอยไปหามือมิกได้เลดี้ทันเกมคักยอมนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวยงใส่ร้ายเขาตลอดน่าเกลียดแสดงว่ามันหลับตาหลับหูพูดนะเนี่ยโอ้ยเอาหยังเหตุใจเห็นแต่พ่อของลูกนะเลี้ยงไม่เคยเห็นแกเลี้ยงเลยไหนขอภาพประติมากรรมหน่อยสิไหนขอดูภาพกิจกรรมหน่อยสิ ไหนขอดูภาพประกอบหน่อยสิ เอฟ ซี แฟนคลับอยากเห็นค่ะพี่น้องว่ามีโมเมนต์เลี้ยงลูกสักกี่ครั้งกันนะคะพี่น้องค่ะ ท่านนี้ก็บอกก็มีเวลาให้เขาไปเที่ยวบ้างเขาไปเที่ยวนะเห็นในคลิปก็บอกไปกับทีมงานไปดูแลทีมงานนะคะพี่น้อง ตลกมากพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผัว เลดี้พรทิพย์นะสวีเดนเก่งมากรู้ทันหมดทุกเรื่องเราเป็น เอฟ ซี ตัวยงเราเป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เราติดตามมาตลอดนะคะพี่น้องแล้วก็มีความจริงใจกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาก เฮาติดตามรายละเอียดที่ชัดเจนได้ก็จากเพจนี้แหละค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หนีไปเที่ยวตอนกลางคืนท่านถึงบอกเลยว่าดูไลฟ์สดทุกไลฟ์จะไปเที่ยวตอนไหน ท่านนี้ก็บอกว่ากูขำที่มันโพสต์เลี้ยงลูกตอนไหนสาวนั่นคือ เอฟ ซี แฟนคลับออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับโพสต์ของเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนได้โพสต์เอาไว้สองโพสต์ต่อเนื่องเกี่ยวกับเพิ่นอ้างว่าบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่ต้องเลี้ยงลูกอ่าต้องดูแลลูกตลอดเวลากลางค่ำบ่ได้ยืนกลางคืนบ่ได้นอนนะคะพี่น้องผัวก็หนีเที่ยวประมาณนั้นโอ้ยเอาอะไรมาพูดจ้าสาว เอฟ ซี แฟนคลับก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้องเอสก็เลยเอามานำเรียน เอฟ ซี แฟนคลับให้อัปเดตติดตามไปพี่น้องคะช่วงนี้เป็นช่วงทำคะแนนนิยมเห็นว่าพยบเล่าสิไปสถานีเรื่องลูกต่อไปก็เลยต้องมีบทบาทบ้างค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะขาดสีสันทางด้านโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะเอาละค่ะพี่น้องเรื่องเล่าสิเป็นจังไดโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ